นะครับถ้าตั้งมันแพงก็ขอพิมรี่พายตั้งให้ก็ได้ นะตั้งตรงนั้น
<laughs>
ตั้งตั้งตรงนั้นก็
โอ้ โอ้
พอ
โอ้ยสำลักเลยอะ
ตั้งเสร็จเนี่ยเราก็เอาคนที่ปลูกออกมาอยู่ตรงนั้นซะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันไม่อยากจะไปตายที่ต่างประเทศ ฉันอยากอยู่ต่อค่ะดิฉันอยากทำความดีต่อดิฉันดิฉันมีโปรเจกต์ความดีมากมายค่ะขอความกรุณานะคะเลิกเอาดิฉันไปเป็นเครื่องมือเหน็บแนม
นะครับ คำถามก็คือว่ากลยุทธ์ทางการเมืองในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเนี่ยต้องการปลายทางของมันเนี่ยต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อเป็นประธานาธิบดีใช่หรือไม่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วไม่ใช่นะครับต้องการเปลี่ยนราชวงศ์ นะครับต้องการเปลี่ยนราชวงศ์เราจะได้ยินเรื่องของการเปลี่ยนราชวงศ์มาอยู่พักใหญ่ประมาณปีห้าสองปีห้าสามตอนนี้ก็เริ่มแผ่วไป นะครับตอนหลังๆม็อบไม่ว่าจะเป็นปลดแอกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพรรคการเมืองนักการเมืองกลุ่มที่ล้มเจ้าทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศจะพูดถึงคอมมิวนิสต์เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่พรรคสนับสนุนในส่วนของพรรคคอมมิวนิสต์อกหักพ่ายแพ้ตั้งแต่สมัย สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกและหกตุลาหนึ่งเก้านะครับก็พยายามปลุกเปลี่ยนแปลงการปกครองอยากเป็นคอมมิวนิสต์มีประธานาธิบดี นะครับคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ใช้ลักษณะการชูบุคคลและปลายทางระยะแรกก็จะเรียกเรียกร้องโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์โจมตีทหารเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงนะครับระยะแรกก็เรียกร้องให้เป็นประธานาธิบดีแต่ตอนหลังๆชักไม่ใช่ นะครับเอาล่ะหุ้นส่วนลองพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่าเขาต้องการอะไรยังไง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก่อนจะ เข้าสู่ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับวันนี้ผมก็เรียนหุ้นส่วนนะต้องขอบคุณคุณโมบินะครับนะฮะที่นี่ตัดแว่นให้นะครับก็คือเอาเอากรอบผมเอากรอบไปให้นะครับแล้วก็คุณโมบิตัดแว่นให้ก็ใช้แล้วค่อนข้างจะโอเคนะครับค่อนข้างจะดีดีกว่าเดิมใสกว่าเดิมนะฮะก็ต้องขอบคุณคุณโมบิด้วยฮะที่ช่วยทำให้นะครับแล้วก็ขอบคุณหุ้นส่วนอีกหลายท่านนะส่งของมาให้ ส่งกาแฟมาให้ส่ง ก็เรียกว่าขมิ้นน้ำขมิ้นนะมาให้ แล้วก็มี ลูกศิษย์ด้วยมีหุ้นส่วนด้วยนะฮะส่งทั้ง ฟ้าทลายโจร แล้วก็เป็นยานะที่ทำให้หายไอตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะต้องขอบคุณเป็นอย่างมากฮะเวลาไปอบรมหรือว่าไปไปคุยกันไปสอนนักยุทธศาสตร์การเมืองก็จะมี มีท่านได้เอามาให้ตลอดนะครับแล้วก็ แต่ละท่านนี่ก็ปรารถนาดีว่าผมอ่านไปไอไป <laughs> อ่านไปไอไป นะครับเอาละวันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจฮะต้องขอบคุณทุกท่านไปแล้วนะแล้วก็เข้าสู่ประเด็นที่น่าสนใจฮะเรื่องของ ทักษิณหรือโทนี่มีเชื้อสายเจ้าเหรอ นะครับผมได้นำข้อความนะฮะที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของพี่อำนาจจงยศยิ่งฮะเป็นคณะกรรมการของสภาการหนังสือพิมพ์นะครับนำมาเสนอครับ
เหตุมันเกิดจาก pandemic นะครับ มันก็ต้องบรรเทาที่ pandemic นั่นก็คือต้องรีบ จัดการ เรื่องของการรักษาก่อน เนี่ยผมมานั่งคิดเดี๋ยวง่ายๆเลยเรื่องที่วันนี้เนี่ยคือ ผมผมผมก็เป็นคนจบทาง criminal justice ก็คิดถึงนักโทษที่วันนี้โดนเข้าไปเป็นหมื่นแล้วที่เป็น โควิดเนี่ย
ครับ
เราถามว่าเอ๊ะเราจะเอานักโทษเหล่านี้ออกมารักษาโรงพยาบาลข้างนอกก็ทำไม่ได้ก็ห่วงกลัวหนีกลัวอะไร ผมก็นั่งคิดว่าเออ แถวนั้นในห้องนั้นมันมีสนามฟุตบอล มีโรงอาหารที่ทำเป็น อุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ย เรามาเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสนามได้ไหม เพื่อจะได้เอาคนที่ป่วยออกมารักษาตรงนั้นน่ะจะได้ไม่นอนปนกับคนที่ไม่ป่วย ไม่งั้นติดกันหมดไม่งั้นต่อไปสามสองสามแสนคนทั่วประเทศติดเป็นโควิดหมด แล้วจะเอาไง
อืม
ผมคิดว่าน่าจะเร่งด่วนก่อนนะก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนวัคซีนวัคซีนก็ไม่มามาเมื่อไหร่ไม่รู้ ก็เอาออกมารักษาตั้งลงมาสนามตรงนั้นเลยนะครับถ้าตั้งมันแพงก็ขอพิมรี่พายตั้งให้ก็ได้ นะตั้งตรงนั้น
<laughs>
ตั้งตั้งตรงนั้นก็
โอ้ โอ้
พอตั้งเสร็จเนี่ยเราก็เอาคนที่ป่วยออกมาอยู่ตรงนั้นซะ
โอ้ยสำลักเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันถึงเวลาที่ต้องคิดถึงประชาชนเป็นหลัก
ครับ
และประชาชนลำบากทั่วหน้า ยกเว้น จำนวนไม่กี่คนที่ ที่มีเงินเก็บมีอะไรก็ไม่เดือดร้อนคนที่ไม่มีเงินเก็บชาวบ้านเราก็รู้อยู่แล้วว่าหนี้สินครัวเรือนประเทศเราสูงมาก เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรกระทบนิดเดียวเดือดร้อนหมด เพราะฉะนั้นจำนวนคนที่เดือดร้อนมีจำนวนมากกว่าเยอะ
อืม
ถึงเวลาไม่ใช่ว่าบอกว่าเราเอาตังค์ไปแจกแล้วเขาหายเดือดร้อนไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วตังค์มันแค่กินไม่กี่มื้อก็หมด แต่ปัญหาคือว่า อนาคตเขาล่ะเขาคิดว่าแล้วลูกเขาจะเรียนหนังสือยังไงแล้วลูกเขาจบมาแล้วไม่มีงานทำทำไงอุตส่าห์ทุ่มทั้งชีวิตนะเพื่อเอา เพื่อส่งลูกเรียนจนจบมหาวิทยาลัยหวังว่ามันจะได้เลี้ยงเราตอนโตตอนเราแก่ ปรากฏว่าวันนี้ลูกก็ตกงานอยู่กับบ้านพ่อแม่ก็กำเลี้ยวแรงไม่ค่อยมีแล้วต้องมาทำมาหากินปิ้งขนมปิ้งขายหรืออะไรก็แล้วแต่มันเริ่มลำบากมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ครับ
รัฐบาล ต้องรีบแก้โดยด่วนถ้าแก้ไม่เป็นก็ให้คนอื่นทำแค่นั้นเอง
คุณโทนี่ที่ฉันหมายถึงก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะคะ พูดถึงดิฉันเมื่อเมื่อคืน ดิฉันไม่ทราบนะคะเพราะดิฉันไม่ได้ไปเล่นโซเชียลอะไรดิฉันไม่ว่างดิฉันทำงานดิฉันทำบุญ มีคนส่งคลิปมาให้ดิฉันเยอะมาก บอกว่าคุณทักษิณพูดถึงดิฉัน ดิฉันขอพูดหน่อยนะคะ ท่านอยู่ข้างนอก ประเทศ ท่านจะพูดอะไรก็ได้แต่คนข้างในประเทศเนี่ยจะซวยเอานะคะ ได้โปรด อย่าลากดิฉัน ไปเกี่ยวข้อง นะคะ กราบขอร้อง ทุกๆคนหรือทุกๆสื่อทุกๆทีมงานดิฉันยังอยากทำบุญต่อ อย่าให้ดิฉันซวยเลยค่ะท่านพูดทีนึง อีกฝั่งนึงก็ด่าดิฉันดิฉันรู้เรื่องไหมคะ อีกฝั่งนึงพูดอีกทีนึงอ้าวอีดอกด่ากูอีก กูรู้เรื่องไหมกูถามกูยืนขายปลาร้าอยู่งกๆเนี่ย กูต้องมาโดนด่าไหมมันใช่เรื่องไหม มันสมกับที่กูทำไหม กูทำความดีกูต้องมาโดนด่าไหมเพียงเพราะว่ามึงพูด ดิฉันอยากอยู่ในประเทศนะคะ ดิฉันไม่อยากจะไปตายที่ต่างประเทศ ดิฉันอยากอยู่ต่อค่ะดิฉันอยากทำความดีต่อดิฉันดิฉันมีโปรเจกต์ความดีมากมายค่ะขอความกรุณานะคะเลิกเอาดิฉันไปเป็นเครื่องมือเหน็บแนม นะคะอย่าแปลอย่าแปลเจตนาดิฉันผิด ขอบพระคุณค่ะ
ที่ผ่านมาเราคงเห็นทักษิณเคลื่อนไหวช่วงนี้หนักและเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นโทนี่นะเริ่มต้นจากคลับเฮาส์นะก็กลับกลายเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองปัจจุบันทักษิณยังคงหลบหนีอยู่ในประเทศดูไบนะฮะ ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็เดินทางไปไปมามาในมอนเตเนโกรถือสัญชาติมอนเตเนโกร นะครับในการที่จะใช้พาสปอร์ตในการเดินทาง เห็นบทความของพี่อำนาจจงยุกยิ่งนะผู้สื่อข่าวอาวุโสของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับแล้วก็เป็นกรรมการบริหารสภาการหนังสือพิมพ์ ได้โพสต์ข้อความในเพจสำนักข่าว ภาคเหนือ นะครับบอกว่าภาพถ่ายที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขณะที่เจ้าหนุ่ยธวัชวงศ์ณเชียงใหม่ลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในนามพรรคไทยรักไทย ทักษิณชินวัตรตอนนั้นก็ชื่อยศพันตำรวจโทในตอนนั้น นะครับหัวหน้าพรรคนายกรัฐมนตรีได้เดินทาง มาช่วยหาเสียงเลยถ่ายรูปคู่กันโดยเจ้าหนุ่ยได้เลือกเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ภาพนี้ น่าจะ หาดูได้ยากนะเป็นภาพที่ถ่ายคู่กัน ความจริงแล้วเจ้าหนุ่ยกับพันตำรวจโททักษิณมีสายเลือดเดียวกันฟังให้ดีนะครับ คือตระกูลณเชียงใหม่ เชื้อสายมาจากหลวงเจ้าหลวงช้างเผือกผู้ครองนครเชียงใหม่ องค์ที่สองไล่เชื้อสายสกุลดังนี้นะครับพระยาธรรมลังกาพระเจ้าช้างเผือก เจ้าอุปราชหน่อคำเจ้าน้อยรถเจ้าชัยสงครามหรือพันตำรวจเอก เจ้าชัยสงครามต้นสกุลเจ้าหนุ่ยและพันตำรวจโททักษิณนะครับ พันตำรวจเอกนะครับเจ้าชัยยะสงครามมีภรรยาสามคน มีโอรส ธิดาสามนะครับเจ้าศรีนวลเจ้าคำใส เจ้าอุสาเจ้าศรีนวลโอรสหนึ่งนะครับธิดาหนึ่งจะไม่ขอกล่าวถึง นะครับ กับเจ้าคำใสมีบุตรธิดารวมห้าคน คือเข้าข่าย เจ้าข่ายแก้วนะครับเจ้าชัยวงศ์ขออภัยฮะเจ้าชัยมงคลเจ้าชัยนรงค์อดีตสสจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าชัยสุริยวงศ์ พ่อของเจ้าหนุ่ยและเจ้าชัยชนะณเชียงใหม่นะครับ ส่วนเจ้าอุสามีบุตรสามคนคือเจ้าน้อยอิน นะครับเจ้าหมอกและ เจ้าหญิงจันทิพย์ณเชียงใหม่นะครับ เจ้าชัยสุริยวงศ์ณเชียงใหม่แต่งงานกับแม่เต็มมีบุตรชายหนึ่งคนบุตรสาวหนึ่งคนชื่อหนุ่ยธวัชวงศ์ณเชียงใหม่ภายหลังเป็นอดีตสสและรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการคลัง และ กระทรวงการต่างประเทศตำแหน่งสุดท้ายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ธิดาคนหนึ่งของพระเจ้า พันตำรวจเอกเจ้าชัย ชัยยะสงคราม คือ เจ้าหญิงอุสาหรือเจ้าหญิง จันทิพย์ณเชียงใหม่แต่งงานกับเจ้า เชื้อสายห้ากามาจากประเทศจีน ทำมาค้าขายจนมีฐานะนะครับที่อำเภอสันทรายชื่อนายเจริญทุ่งซิวต่อมาเปลี่ยนเป็นระมิงวงศ์ นะครับ เจ้าจันทิพย์ กับนายเจริญระมิงวงศ์หรือทุ่งซิ่วมีบุตรธิลาธิดารวมเก้าคน และ จะกล่าวถึงตัวละคร คนที่สองคือ นางสาวยินดีระมิงวงศ์ โดยนางสาวยินดี ไปแต่งงานกับนายเลิศชินวัตรบุตรชายคนหนึ่งชื่อทักษิณชินวัตร ด้วยเหตุนี้เจ้าหนุ่ยกับ พันตำรวจโททักษิณ สืบสายสกุลโดยตรงจากพันตำรวจเอกเจ้า ชัยสงครามณเชียงใหม่แต่เจ้าหนุ่ยสายตรงสืบสกุลจากปู่คือพันตำรวจเอกเจ้าชัยสงคราม มาที่เจ้าชัยสุริยวงศ์และเจ้าหนุ่ย ส่วนพันตำรวจโททักษิณ สืบเนื่องจากสายยายคือเจ้าหญิงจันทิพย์ได้แต่งงานกับสามัญชนชาวจีน มีลูกสาวชื่อแม่ยินดีชินวัตรแต่งงานกับเลิศชินวัตรแล้วก็มาถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตร สรุปเจ้าหนุ่ยสืบเชื้อสายณเชียงใหม่มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนพันตำรวจโททักษิณตั้งแต่ยายแม่แต่งงานกับสามัญชนเลยเหลือชื่อเจ้าณเชียงใหม่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไล่จากยายณเชียงใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่งงานกับคนจีนลูกสาว คือแม่ยินดีเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แม่ยินดีแต่งงานกับสามัญชนเหลือเลิศชินวัตร พันตำรวจโททักษิณเหลือเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มาจากเชื้อยายมานะครับคำนวณ นะฮะแบบนี้นะฮะซึ่งพี่อำนาจบันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับที่ผ่านมาเราคงได้ยินเรื่องของเจ้ามูลเมือง นะครับมีการทำหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวใช้สิทธิ์ไปทำพิธีที่วัดอุโมงค์เนี่ยเริ่มเข้าใจขึ้นนะอย่างฮะว่าเจ้ามูลเมืองเนี่ยคือใคร นะครับมีการทำหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวเลยในช่วงเสื้อแดงชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการทำพิธีกันใหญ่โตเลยนี่คือเจ้ามูลเมืองมาเกิด นะครับทำพิธีเป็นเรื่องเป็นราวเลยขึ้นมานะครับและมีการปลุกเรื่องอะไรทราบไหมฮะเรื่องของล้านนานะครับที่เป็นเอกราชจากสยามประเทศ ขึ้นมา ทุกอย่างมันมีเหตุมีผล มีที่มามีที่ไป การตั้งพรรคการเมืองของพรรคไทยรักไทย ไปเป็นวันเดียวกับการ นะฮะเกิดการ ปฏิวัติ ในประเทศฝรั่งเศส นะครับมันอาจจะเป็นความบังเอิญแต่เป็นวันวันเดียวกันที่มีการจัดตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมานะครับ คำถามที่ถามก็คือว่าทักษิณมีเชื้อเจ้าใช่ไหมคำตอบคือใช่ นะครับ มีมากมีน้อยก็มี นะครับส่วน คำถามต่อไปที่บอกว่ามีคนพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย เป็นประธานาธิบดี นะหรือเปลี่ยนราชวงศ์นั้น ผมเรียนหุ้นส่วนเลยนะครับที่กลุ่มเสื้อแดงมีการเคลื่อนไหวประกาศจัดตั้งรัฐไทยใหม่ นะครับมีการประกาศเปลี่ยนแปลงราชการ นะครับมีการปล่อยข่าวลือโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะราชวงศ์จักรีก่อนหน้านั้นโจมตีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ต่อมานะครับ ก็มีการสร้างกระแสขึ้นมาโดยให้โกติเป็นแกนนำโดยใช้วาทกรรมว่าเรารักพระบรม นะครับต่อมา พอพระบรมขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอยู่หัวก็บอกว่าต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองต้องการที่จะมีพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ นะครับนี่คือการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงไม่ต้องตอบไม่ต้องถาม นะครับว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเป็นใครมาจากไหนต่อมาก็มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเสื้อส้ม เรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใช้หลักทฤษฎีของคาร์ล มาร์กซ์ทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมนะครับและใช้วาทกรรมของอันโตนิโอกัมชี นะครับเรื่องของเสรีภาพภราดรภาพเข้ามาทำการต่อสู้ได้เรียกร้องให้มีการริดรอนพระอำนาจโดยใช้วาทกรรมที่ชื่อว่าปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับและต้องการให้พระมหากษัตริย์มีอำนาจให้น้อยที่สุด สิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้น นะครับคำถามก็คือว่ากลยุทธ์ทางการเมืองในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเนี่ยต้องการปลายทางของมันเนี่ยต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อเป็นประธานาธิบดีใช่หรือไม่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วไม่ใช่นะครับต้องการเปลี่ยนราชวงศ์ นะครับต้องการเปลี่ยนราชวงศ์เราจะได้ยินเรื่องของการเปลี่ยนราชวงศ์มาอยู่พักใหญ่ประมาณปีห้าสองปีห้าสามตอนนี้ก็เริ่มแผ่วไป นะครับตอนหลังๆม็อบไม่ว่าจะเป็นปลดแอกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพรรคการเมืองนักการเมืองกลุ่มที่ล้มเจ้าทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศจะพูดถึงคอมมิวนิสต์เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่พรรคสนับสนุนในส่วนของพรรคคอมมิวนิสต์อกหักพ่ายแพ้ตั้งแต่สมัย สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกและ หก ตุลาหนึ่งเก้านะครับก็พยายามปลุกเปลี่ยนแปลงการปกครองอยากเป็นคอมมิวนิสต์มีประธานาธิบดี นะครับคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ใช้ลักษณะการชูบุคคลและปลายทางระยะแรกก็จะเรียกเรียกร้องโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์โจมตีทหารเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงนะครับระยะแรกก็เรียกร้องให้เป็นประธานาธิบดีแต่ตอนหลังๆชักไม่ใช่ นะครับเอาล่ะหุ้นส่วนลองพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่าเขาต้องการอะไรยังไง การเมือง นะครับอย่าไปมองแค่ตาเนื้อต้องมองให้ลึกไปกว่าตาเนื้อเราจะรู้เชิงสังเคราะห์ว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองของฝ่ายต่อต้านต้องการ ที่จะ เปลี่ยนแปลงการปกครองให้มีรูปแบบเป็นประชาธิปไตยเป็นคอมมิวนิสต์ที่มีประธานาธิบดีหรือต้องการจะเปลี่ยนราชวงศ์กันแน่สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นเพราะสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่และเป้าหมายสูงสุดนั้นอย่างไรหุ้นส่วนลองพิจารณาดู ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา